สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แรนดอมสยองขวัญนะคะ ไม่ใช่แรนดอม pick a card เออ เรามาสยองขวัญกันหน่อย ใครเคยเจออะไรที่แล้วเรารู้สึกคาใจไหมว่าแม้ว่าจะเป็นวัยเด็กก็ตามก็ยังคงจำมาได้ทุกวันนี้ มันจะต้องมีการพบเห็นพลังงานวิญญาณอะไรที่แบบ เอ้ย มันคาใจแล้วอยากรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่ผีไหมอะ หรือเป็นพลังงานวิญญาณอะไร แต่เราเห็นนะ ให้คุณนึกถึงสิ่งนั้นทบทวนสยองขวัญอีกสักรอบหนึ่งนะคะ และลองเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะ มีตัวแทนกองไพ่ให้ให้น้องๆเลือกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มีไพ่นี่แหละค่ะ มีสีแดงกับสีเหลืองค่ะ อ่า มีสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เป็นตัวแทนของกองไพ่ และวันนี้เราใช้ไพ่กองนี้แหละ เป็นตัว เลือกให้กับน้องๆ อ่ะ นึกถึงสิ่งนั้น อธิษฐานจิตดีๆว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคืออะไร ขอคำตอบ เราจะใช้คำตอบกองละแค่เจ็ดใบเท่านั้นนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาละ กองสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอามา เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ สิ่งนั้นมันใช่คาใจเหลือเกินอาจารย์เอ้ย มา นั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แรนดอมสยองขวัญกันอีกแล้วนะคะ สิ่งที่เราเคยเห็นคลับคล้ายคลับคลา แน่ใจไม่แน่ใจแต่ฉงนในใจ เคยเจอตั้งแต่เด็กแล้วยังคงฝังใจจนโตหรือว่าเพิ่งเจอคะนึกถึงสิ่งนั้นแล้วอุ้ยขนหัวลุกเนาะ เรามาดูกันไหมคะว่าสิ่งนั้นคืออะไร ถ้าโชคชะตาจะให้คำตอบหวังว่าในเจ็ดใบนี้จะเป็นของคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ที่ที่คุณไปเป็นการรวมรวมกลุ่มไปของกลุ่มเพื่อน หรือเป็นการกลับไปเจอกลุ่มเครือญาติคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเข้ากลุ่มกับเขาเนอะคุณคือคุณเห็นคนอื่นจะไม่ค่อยเห็นนะ โอ้โห ชัดเจนแล้วไหมคะ สิ่งที่คุณเห็นไม่ต้องให้อาจารย์วาสนาสื่อเนาะ สิ่งที่คุณเห็นคือ นั่นแหละ เป็นเครือญาตินะคะ เป็น เป็นเหมือนจะให้เป็นเครือญาติ คือไม่รู้คุณเจอในบริบทไหน แต่ถ้าคุณกลับไปเจอใน ในวังวนของ อ่า การกลับไปช่วงเมษาปีใหม่ไทย การกลับไปในเรื่องราวของการไปไหว้หรือไปทำบุญร้อยปี ไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเครือญาติ หรือการกลับไปรวมญาตินะคะ เออ มันจะเป็นพลังงานนั้นมากกว่านะ ไม่ ไม่ต้องกลัวนะ อู้ ต้นไม้แห่งวิญญาณ โอเค คุณเคยเห็นเวลาที่เขาเขียนเครือญาติที่เป็นรูปต้นไม้ไหมคะ เวลาที่เขามีต้นไม้ใหญ่ๆ เขาจะเขียนว่าต้นไม้ แล้วก็จะมีปู่ย่าตายาย แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ในใจ นั่นอาจจะมีเกณฑ์ผูกสัมพันธ์กับคุณก็ได้ ไม่ใช่สัมภเวสี ไม่ใช่ผีเร่ร่อน ไม่ใช่คน ที่เราไม่รู้ หัวนอนปลายเท้า คือเราไม่ได้รู้จักเขา ไม่รู้จักกัน เขาไม่มีสิทธิ์มาตามเราหรอกค่ะ คุณไม่ได้ดวงตกขนาดนั้น เพราะไพ่ในตำแหน่งคุณน่ะ การพบเจอมันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานที่ดี น่าจะมาจาก การรวมกลุ่มในเรื่องของเครือญาติ การกลับไปบ้านคุณปู่คุณย่าสมัยโบราณ การการกลับไปท้องถิ่นโบราณ การกลับไปในจุดที่เอ่อเราเ, เกิดมา มาตุภูมิบ้านเราบ้านพ่อบ้านแม่อะไรก็ตาม มันก็จะเป็นพลังงานที่ เหมือนบรรพบุรุษ พลังพลังงานของเครือญาติ วิญญาณบางอย่างที่อาจยังคงวนเวียนอยู่นะคะ ในเรื่องราวของทรัพย์สินเงินทองที่ยังคงยังคงเฝ้ารักษาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของ บรรพบุรุษที่ยังยังรอเวลาการไปเกิดตามภพภูมิตามชาติกำเนิดแต่ที่จะไปกันใหม่อะนะคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานนั้นมากกว่า หรืออาจจะเป็นในกลุ่มคนเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถามว่าบางคนก็มองว่าวิญญาณเหล่านั้นใช่ผีหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคุณจะเรียกไว้ว่าอย่างไง แต่บางคนก็พอเห็นเป็นวิญญาณแล้วรู้ว่าเป็นบรรพบุรุษก็จะบอกว่าเขาไม่ใช่ผีนะ เขาเป็น วิญญาณของบรรพบุรุษ เพราะว่าคุณไม่ได้กลัว มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกลัวหรือไม่กลัวอืม ดังนั้นเชื่อว่าสิ่งที่คุณมองเห็นในแวดวงน่าจะเป็นบรรพบุรุษ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ได้สายตรงกับคุณ แต่อาจจะเป็นเครือกัน ซึ่ง เอ่อซึ่งอาจจะวนเวียนหรือรอการไปเกิดแค่นั้นเอง ถามว่าต้องกลัวไหม ไม่ต้องกลัวนะ ต้นไม้แห่งวิญญาณไม่ต้องกลัวค่ะ มันก็จะเป็น มันเหมือนเป็น ชาติเนี้ยทำไมเราต้องมาอยู่ในครอบครัวเนี้ย มันก็จะมีเทือกเถาเรากอไปค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี บางที่อ่ะ บาง บางที่อ่ะนะ เอ่อ คุณก็อาจจะจูน จูนติดกับเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ คนอื่นเขาไม่ได้มีความรู้สึกรับรู้ ไม่ได้กังวล แต่คุณน่ะอาจจะจูนติด เพียงคุณคนเดียวก็ได้ แล้วการจูนติดนั้นก็เห็น พอเห็นแล้วมีความกังวลใจอย่างชัดเจน แต่ว่าให้รู้เลยว่าไม่มีอะไรค่ะ มันเป็น เป็นพลังงานที่ดี ดีไม่ดีปกปักรักษาคุ้มครองให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่มีพลังงานที่ต้องกังวล แต่สิ่งที่คุณเห็นครั้งแรกคุณตื่นตระหนก คุณจึงมองว่า เฮ้ย เป็น เป็นผี เป็นอะไรหรือเปล่ามากกว่านะคะ ไม่น่ามีกังวลค่ะ สิ่งที่คุณเห็นเป็นวิญญาณน่าจะเกี่ยวพันกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าใครรู้สึกว่ามีเรื่องเล่าอะไรสามารถพิมพ์เล่าเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับสิ่งที่มองเห็นได้นะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน pick a card หน้านะคะว่าอีกเพื่อเราจะหยิบอีกกองหนึ่งอะสีแดงจะได้กองอะไรนะ ใครสามารถแบ่งปันก็คือดูคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ แบ่งปันกับครูบาอาจารย์หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณหรือว่าจะแชร์ไปเป็นพลังงานได้เลย แชร์สร้างเรื่องสยองขวัญให้คนอื่นนอนไม่หลับเนาะอ่ะแชร์ไปจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์กับ Pick a Card สยองขวัญ แม่ เราไปเล่าเรื่องสยองขวัญเปิดกันอีกสัก YouTube แม่ เล่าเรื่องสยองขวัญใครเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามอยากแลกเปลี่ยนกันเล่าไหมคะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมาคุณเล่า คุณ คุณเขียนแล้วอาจารย์เป็นผู้เล่าดีไหม <laughs> อ่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ กองสีแดงจุดแดงนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจจะเป็นสิ่งที่คาใจอยู่ อาจจะเห็นตั้งแต่วัยเยาว์แต่ก็ไม่สามารถลืมได้เนาะ หรือว่าอาจจะเพิ่งเห็นสดๆร้อนๆก็ได้ เรามาดูกันไหมคะว่าพลังงานนั้นเกี่ยวพันกับคุณอย่างไรนะคะ ขอเปิดตั้งแต่ใบล่างขึ้นมานะ แหม มันก็ตามคุณมานานแล้วหรือเปล่าคะ อ้าว ขนลุกขนพอง อุ้ย เวลาคุณออกจากบ้านอ่ะ คุณ อืม ก็แปดด้าน อืม เวลาคุณออกจากบ้านนะ เวลาที่ผ่านจุดที่เป็น เอ่อ เวลาผ่านจุดที่เขาเรียกว่า สี่แยก สามแยกอะไร อย่าเผลอพลั้งปาก หรือว่าอย่าคิดอะไรเป็นตุเป็นตะนะคะ ผ่านแล้วผ่านเลย ไม่กด ไม่ ไม่บีบแตรก็ไม่บีบแตรก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล บีบแตรแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าคุณผ่านทางสามแพร่ง ผ่านบริเวณที่อุบัติเหตุเยอะๆ รถชนศาลเพียงตาเนาะ คุณไม่ต้องกังวลนะ เอ่อ วิญญาณ อืม สิ่งที่คุณเห็นนะนะคะ อาจจะ น่าจะ คุณน่าจะสัมผัสได้ไม่ใช่ในบริเวณบ้าน น่าจะเป็นอาการออกไปข้างนอก หรือว่าการออกไป ไปตามสถานที่ต่างๆ อาจจะผ่านจุดที่มันดูมีเรื่องของความเชื่อเล่าขาน ผ่านจุดในตำแหน่งที่มีศาลเพียงตาไว้ตาไว้สำหรับ วิญญาณเร่ร่อนที่ประสบอุบัติเหตุแบบไร้ที่ไปที่มาเนาะ อืม หรืออาจจะมีการตั้งศาลเอาไว้ในจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ หรือว่ามีต้นไม้ใหญ่ใดๆก็ตาม หรือว่ามีผ่านสถานที่ใดๆก็ตามที่มีความเชื่อเล่าขาน ไม่จำเป็น ไม่ต้องไปคิดอะไรที่ฟุ้งซ่านตรงนั้น ไม่ต้องไปพูดว่า เออ come on มานะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้องไป ตลกสนุกสนานใดๆ แค่เพียงไม่ถึงสามวิสี่วิคุณก็จะผ่านช่วงนั้นแล้วแหละ แต่ว่า คนเราในสามวิห้าวิที่กำลังขับรถผ่านเนี่ย ความคิดเรามันเตลิดไง บางทีมานั่งกับกลุ่มเพื่อนก็สนุกสนานพลั้งปากกันไป ต้องระมัดระวังนะคะ สิ่งที่คุณเห็นนะมักจะไปข้างนอก มักจะเป็น เอ่อ จะพูดว่าจะเรียกเขาว่าเป็นวิญญาณพลังงานก็ได้ พเนจรเร่ร่อนไปทั่วนะคะ และถ้าถามว่าเขาเข้ามาในบ้านคุณได้ไหม เข้ามาไม่ได้นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง จะพูดว่าเจ้าที่เจ้าทางดีก็ได้ ศาลเพศาลปู่ย่าตายายของคุณที่ตั้งอยู่ก็ดี หรือคุณไม่มีศาลแต่คุณมีเจ้ามีหิ้งพระ คุณสวดมนต์ไหว้พระ กำแพงแก้ว ใดๆก็ตาม ก็ยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ดังนั้นมันอาจจะเป็น ลมเพลมพัดที่เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เวลาที่มีความเชื่อที่ว่าเวลาเราไปงานศพเราก็จะกั้นใจเหน็บใบทับทิมเนาะ แล้วก่อนเข้าบ้านเราก็จะมีการล้างหน้าล้างตาก่อนเข้าบ้านถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะมันก็อาจจะมีอะไร มาก็ได้แต่ดวงคุณไม่ได้ดวงตก เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการสื่อการแวบ หรือถ้าคุณไม่สบายใจก็แค่ ทำบุญให้เขาเท่านั้นเองนะคะ แล้วไม่ต้องกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่าอะไรตกใส่หลังคาแล้วต้องกังวลไม่ต้อง ตีรั้วรอบขอบชิดตีรั้วขึ้นไปเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณคุ้มครองตั้งแต่ปากประตูรั้วเลยไม่ใช่ปากประตูบ้าน ดังนั้นอาณาเขตบริเวณตามทะเบียนบ้านคุณน่ะแหละค่ะ ตามโฉนดที่ดินนะคะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาบูชาท่านคุ้มครองค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่คุณเห็นไปนอนค้างอ้างแรม ไปนอนโรงแรม ไป ไปนอนแล้วไปเจอ ไปรู้สึกได้ มันก็คือข้างนอก ไม่ใช่ในบ้าน ในบ้านเป็นพลังงานที่ดี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นน่าจะเป็นพลังงานที่เร่ร่อนอยู่ข้างนอกมากกว่า แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ พอกลับเข้าบ้านทุกอย่างก็จบกัน นอกจากคุณจะพูดอะไรที่มันเป็นเหตุอันไม่สมควร จนทำให้ตัวเองจะต้องนำพาสิ่งใดๆ ความมืดบอดใดๆกลับเข้าไปในบ้านมากกว่านะ ต้องระวังตามนี้นะคะ ดังนั้นไม่มีอะไรค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไปเชื้อเชิญนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูแรนดอมนี้นะคะอ่ะนอนหลับกันหรือเปล่า เออ มาเปิดแรนดอมนี้กันตอนกี่โมงคะ อ้าว อย่ามาว่ากันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝันดีดีไหมเนาะ ใครเจอตอนดึกก็ฝันดีแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ